สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วมาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอล เคเอ็นวีบี คัพ รอบ แปด ทีมสุดท้ายของเนเธอร์แลนด์ เดอะกราฟสครับพ่ายกับทางด้านอาแจกอัมสเตอร์ดัมไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม โดยทางด้านอาแจกนั้นได้ สาม ประตูครับ จากทางด้านของซานเชสนาทีที่ สิบสอง สเตเฟนแบ็กไว้นาทีที่ ยี่สิบหก และไบอันล็อบบี้นะครับนาทีที่ เจ็ดสิบแปด จบเกมคู่นี้ครับ เดอะกราฟสครับพ่ายกับทางด้านของอาแจกอัมสเตอร์ดัมไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม คู่ถัดมาครับ พี เอส วี ไอโอเฟนเอาชนะด้านเดนฮาร์กไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง โดยทางด้าน พี เอส วี ไอโอเฟนนั้นได้ สาม ประตูครับ จากทางด้านของโยฮันบาคาโยโกนาทีที่ สิบสอง คูเทิลนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด และอิบราฮิมซองกาเล่นาทีที่ ห้าสิบสี่ ส่วนทางด้านของเดนฮาร์กนะครับได้ หนึ่ง ประตูจากทางด้านของมาลิกเซลกูกินะครับนาทีที่ ห้าสิบหก จบเกมคู่นี้ครับ พี เอส วี ไอโอเฟนเอาชนะด้านเดนฮาร์กไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลโกปาเดล เรย์รอบรองชนะเลิศนัดแรก เรอัลมาดริดครับพ่ายกับทางด้านบาร์เซโลนาไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง โดย หนึ่ง ประตูในนัดนี้เกิดขึ้นนาทีที่ ยี่สิบหก จากการทำเข้าประตูตัวเองของ เอเดมิลันเตา จบเกมคู่นี้ครับเรอัลมาดริดพ่ายกับทางด้านบาร์เซโลนาไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ